ไปเที่ยว Universal Studio ช่วงฮาโลวีนกันค่ะ บุกโซน Harry Potter เก็บเครื่องเล่นครบทั้งสองอย่าง กลัวนิดหน่อยแต่ก็สนุกมาก กินชูโรสจากบ้านสลิธีรินและกริฟฟินดอร์เล่นเครื่องเล่นสุดน่ารักในโซนสนุปปี้เข้าโซน Super Nintendo แบบไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยนะ เติมพลังโดยเตอร์กี้เล็กที่มาถึง Universal Studio แล้วต้องกินให้ได้ พร้อมชมโชว์สุดพิเศษจากคุโรมิปะไปสนุกกัน
ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถไฟมาถึงกันที่ Universal Studio แล้วกำลังจะเดินไปที่ประตูนะ เพราะว่ามันต้องไปต่อแถวเพื่อที่จะเข้าก่อนนะคะ ตอนนี้ประมาณ7โมงกว่าๆเหมือนประตูเขาจะเปิดประมาณ9โมง แต่คนก็เยอะเหมือนกันเราก็เลยเดี๋ยว ไปต่อแถวนะคะ แล้วก็ซื้อขนมมากินกรุบกริบเดี๋ยวยืนทานระหว่างรอ เอาละค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้ว park เขาเปิด 8 โมงนะคะวันนี้ คนน่าจะวิ่งไปโซนฮิต Super Nintendo แต่ว่าวันนี้เราขอเที่ยวแบบชิลๆแล้วกัน ซึ่งความพิเศษของช่วงนี้ของ Universal นะคะ จะเป็นช่วงฮาโลวีนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะไปดูว่าเขามีธีมฮาโลวีนอะไรให้เราได้ดูกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะเรามาอยู่ในโซนสนุปปี้นะคะ เราจะมาเล่นเครื่องตรงนี้ก่อนน่ารักน่ารักคนไม่ค่อยเยอะ โซนที่เรามาโซนแรกนะคะ จะเป็นโซนสนุปปี้ เราจะเล่นเครื่องเล่นน่ารักน่ารักกันนะคะ เป็นเครื่อง Flying Snoopy คิวไม่ค่อยเยอะมากทุกคน ไปเล่นเครื่องเล่นกันต่อนะคะ เมื่อกี้ของสนุปปี้ สนุปปี้จบไปแล้วน่ารักมาก
ต่อมานะคะเราก็มาอยู่กันในโซน Sesame Street โซนนี้เครื่องเล่นน่ารักน่ารักเยอะมาก มีเป็นรถคันเล็กๆ ให้เด็กๆขับด้วยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเลือกมาเป็นทางนี้ค่ะ ก็คือเป็นกระเช้าลอยฟ้าที่หมุนได้ด้วย
แล้วก็โซนต่อมานะคะ ที่เราเดินมาก็คือโซนแฮร์รี่พอตเตอร์ มันอยู่ข้างๆกันเลยทุกคน เมื่อกี้เราลองเปิดดูในแอปนะคะ เครื่องเล่น รอประมาณ 30 นาที เราก็เลยว่าเวลาโอเคก็เลยเดี๋ยวเดินไปต่อแถวกันค่ะ ตอนนี้มาต่อคิวรอเล่นฮิปโปกิฟอยู่นะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมง ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ <laughs> ตอนแรกรู้สึกว่า เอ๊ะ อาจจะไม่น่ากลัวหรือเปล่า แต่พอเห็นคนอื่นเล่นไปเรื่อยๆเขากรี๊ดอะเริ่มตื่นเต้นละ ตอนแรกคุยกันว่าจะไม่เล่นอะไรน่ากลัว แต่มันเผลอตัวมาแล้วค่ะ สูงนิดหน่อยแต่ก็พอได้อยู่ มั้ง เราเล่นฮิปโปกิฟเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าไม่น่ากลัวก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าเราก็กรี๊ดอยู่เมื่อกี้ แต่มันแป๊บเดียวมากๆเลยอะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซนขายของที่ระลึกของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ มีหลายอย่างเลยทั้งพวงกุญแจตุ๊กตา น่ารักน่ารักนั้นเลย คนเครื่องเล่นนี้คือแถวยาวมาก ตอนดูในแอปอะเหมือนมันบอกว่ารอประมาณ 70 นาที แต่ตอนนี้ก็เดินมาครึ่งชั่วโมงมั้ง แถวก็ถือว่าขยับเร็วอยู่นะ โอเคทุกคนเมื่อกี้เราเข้าไปเล่นเครื่องเล่น Harry Potter and the Forbidden Journey มานะคะ เป็นแบบ 4D เครื่องเล่น 4D ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะน่ากลัวขนาดนั้น แต่ว่าทุกคนเรารอประมาณชั่วโมงกว่าใช่ปะแต่รู้สึกว่าเป็นเครื่องเล่นที่คุ้มกับการรอมาก แต่ว่ารู้สึกว่ามีคำเตือนนิดนึงแหละที่น่าจะต้องเชื่อเขาหน่อยว่าถ้าใครมีแบบอาการแบบ motion sickness นะคะ ที่แบบมองจอแล้วแบบบางทีชอบเวียนหัวกับภาพเคลื่อนไหวเร็วๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังตัวนิดนึง เมื่อกี้เราก็เกือบแหละ <laughs> แต่ว่าสนุกมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาต่อแถวรอซื้อชูโรสอยู่ เป็นชูโรสจาก2บ้านนะคะ เป็นกริฟฟินดอร์กับสลิธีริน เราจะซื้อมาอย่างละ1รส ตอนนี้รอมาประมาณ 20-30 นาทีได้แล้วจากที่ต่อแถวรอมา 40 นาทีมั้ง 50 นาทีได้มาแล้วนะคะสำหรับชูรสซื้อมารสละ1อันไหนดูสิ นี่แล้วลองชิมว่าอร่อยไหมอ่ะลองชิมดูนะคะ
แต่หอมนะ
ขอชิมสีแรกนะอันนี้หอม อันละเป็น150 เยนนะคะ ไปซื้อได้ เรามีจอง Nintendo ไว้นะคะ เป็นTime Area Pass ตอน 11:20 เดี๋ยวจะไปเข้าโซนนั้นกันค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามากำลังจะไปในโซน Nintendo แล้วนะคะ กด Time Entry อะไรนะ Area Pass ไป แล้วก็เดี๋ยวน่าจะให้เจ้าหน้าที่เขาสแกนค่ะ ตรงนี้โซนนี้นะคะถือว่าเป็นโซน special ของญี่ปุ่นใช่ไหม ที่มีเฉพาะที่ญี่ปุ่นนะคะ เข้ามาใน Universal เราก็ต้องมาโซนนี้เข้ามาตอนแรกเนี่ยจะเห็นเจ้าหญิงพีชด้วยเธอ มีเจ้าหญิงพีชตัว character นะคะ คนต่อแถวรอถ่ายรูปกันเต็มเลย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูโซนรอบๆกันค่ะ เข้ามาดูโซนของฝากกันนะคะ ของฝากเครื่องหัว merchandise ต่างๆกระเป๋าน่ารัก
แวะมาดูในโซนดองกี้คองกันสักหน่อยค่ะ โซนนี้เนี่ยเรียกว่าฮิตมาก เพราะถ้าจะเล่นเครื่องเล่นเนี่ยต้องรอประมาณ 2 ชั่วโมงเลยค่ะ ใครที่เป็นแฟนตัวยงของดองกี้คองเนี่ยต้องแวะมาเลยค่ะ เพราะว่าฉากเขาทำดีมากทำเหมือนจริงมากๆเลยค่ะ
โอเคตอนนี้พักจากการเล่นเครื่องเล่นนะคะมาดูการแสดงบ้าง อันนี้เราอยู่ที่โซนนิวยอร์ก เดี๋ยวประมาณบ่ายโมงครึ่งจะมีการแสดงของคุโรมินะคะคุโรมิฟี่ The World Tour นะคะ มีเป็นเวทีตรงนี้ด้วยก็มีแบบหลายๆคนเขามาปูเสื่อนั่งรอเลยนะทุกคน
ピオバリング見せて欲張りバリバリ黒み黒み欲張りバリバリ。
We miss you.
女の子って
ふわふわしていて
私みたい。
ミアモーレ。
เมื่อกี้นะคะก็คือไปดูการแสดงของคุโรมิมา เรารู้สึกว่าเขาทำดีมากเลยมีแบบแดนเซอร์แล้วก็พอหลังจากดูเสร็จเราก็เริ่มหิวแล้วเลยไปซื้อเจ้านี่มา เป็น เตอร์กี้เล็ก ชิ้นละ 1,400 เยนนะคะ ซื้อมาเติมพลังกันหน่อยก่อนไปเที่ยวกันต่อ
เราแวะมาชมการแสดงนะคะที่ชื่อว่า Universal Monster จะเป็นการแสดงแบบ musical ที่รวม character monster ในเครือ Universal บอกเลยว่าการแสดงดีมาก นักแสดงเต้นดีแสดงดี แสงสีเสียงใช้ได้เลยล่ะค่ะ ใครมาเที่ยวโอซาก้าต้องมา Universal Studio ให้ได้เลยนะคะ สนุกมาก เราเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้ซื้อ Fast Pass เลย แนะนำให้มาถึงเช้าๆ จะรอคิวเครื่องเล่นไม่นานมากค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพาไปเที่ยวด้วยกันอีกเรื่อยๆเลย